หน่วยที่ สาม การจดทะเบียนพาณิชย์ และการจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้อง ดิฉัน นางสาวตะวันสุทโธ เลขที่ สาม ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คือบุคคลธรรมดาคนเดียว หรือหลายคน ผู้ประกอบการที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง บุคคลธรรมดา หรือกิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วนสามัญ และนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมาย สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัด กิจการที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง ผู้ประกอบกิจการโรงสีข้าวและโรงเลื่อยที่ใช้เครื่องจักร สอง ผู้ประกอบกิจการขายสินค้าไม่ว่าอย่างใดๆ อย่างเดียว หรือหลายอย่าง คิดรวมทั้งสิ้นในวันหนึ่ง ขายได้เป็นเงินตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไป หรือมีสินค้าดังกล่าวไว้เพื่อขาย มีค่ารวมทั้งสิ้นเป็นเงินตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป สาม ขายอัญมณี หรือเครื่องประดับซึ่งประดับด้วยอัญมณี สี่ ผู้ประกอบกิจการหัตถกรรม หรืออุตสาหกรรม ไม่ว่าอย่างใดๆอย่างเดียว หรือหลายอย่างก็ตาม และขายสินค้าที่ผลิตได้ คิดราคารวมทั้งสิ้นในวันหนึ่ง เป็นเงินตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไป หรือในวันหนึ่ง มีสินค้าที่ผลิตได้มีราคารวมทั้งสิ้นตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ห้า โรงงานแปรสภาพ แกะสลัก และการหัตถกรรมจากงาช้าง การค้าปลีก การค้าส่งงาและผลิตภัณฑ์จากงาช้าง พาณิชยกิจที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง การค้าเร่ การค้าแผงลอย สอง พาณิชยกิจเพื่อการบำรุงศาสนา สาม พาณิชยกิจของนิติบุคคลซึ่งมีพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งขึ้น สี่ พาณิชยกิจของกระทรวง ทบวง กรม ห้า พาณิชยกิจของมูลนิธิ สมาคม สหกรณ์ หก พาณิชยกิจซึ่งรัฐมนตรีได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เจ็ด พาณิชยกิจที่จดทะเบียนตาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ผู้ประกอบพาณิชยกิจ เป็นห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ดิฉัน นางสาว Praphasiri แสงอาทิตย์ เลขที่ สิบ การจดทะเบียนพาณิชย์แบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง จดทะเบียนตั้งใหม่ สอง จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงรายการที่ต้องยื่นจดทะเบียนเปลี่ยนแปลง สาม จดทะเบียนเลิก การจดทะเบียนตั้งใหม่ มีเอกสารดังนี้ หนึ่ง คำขอจดทะเบียน แบบ ทพ สอง หลักฐานประกอบคำขอ สองจุดหนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวของผู้ประกอบพาณิชยกิจ หรือหุ้นส่วนผู้จัดการ หรือผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศไทย กรณีเป็นนิติบุคคลต่างประเทศ ซึ่งรับรองความถูกต้องโดยเจ้าของบัตรประจำตัว สองจุดสอง หนังสือมอบอำนาจ สองจุดสาม กรณีเป็นนิติบุคคลต่างประเทศ ให้ส่งเอกสารเพิ่มเติม สองจุดสี่ สำเนาเอกสารแสดงการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งมีรายการเกี่ยวกับชื่อ วัตถุที่ประสงค์ ทุนที่ตั้งสำนักงาน รายชื่อกรรมการ และอำนาจกรรมการ สองจุดห้า หนังสือแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศ สองจุดหก ใบอนุญาตทำงานของผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศ วงเล็บ กรณีเป็นบุคคลต่างด้าว สองจุดเจ็ด ใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว หรือหนังสือรับรองการใช้สิทธิตามสนธิสัญญา เอกสารตามข้อ สองจุดสี่ และข้อ สองจุดห้า หากทำขึ้นในต่างประเทศ จะต้องมีคำรับรองของโนตารีพับลิก หรือบุคคลซึ่งกฎหมายของประเทศนั้นๆ ตั้งให้เป็นผู้มีอำนาจรับรองเอกสาร พร้อมด้วยคำรับรองของเจ้าหน้าที่กงสุลหรือสถานทูตไทย
ดิฉัน นางสาวตะวันสุทโธ เลขที่สาม การจดทะเบียนเปลี่ยนแปลง มีเอกสารดังนี้ หนึ่ง คำขอจดทะเบียนแบบ ทพ สอง หลักฐานประกอบคำขอ สองจุดหนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวของผู้ประกอบพาณิชยกิจ หรือหุ้นส่วนผู้จัดการ หรือผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศไทย กรณีเป็นนิติบุคคลต่างประเทศ ซึ่งรับรองความถูกต้องโดยเจ้าของบัตรประจำตัว สองจุดสอง ใบทะเบียนพาณิชย์ เฉพาะกรณีแก้ไขเพิ่มเติมชื่อตัว หรือชื่อสกุลของผู้ประกอบพาณิชยกิจ ชื่อที่ใช้ในการประกอบพาณิชยกิจ ชนิดพาณิชยกิจ หรือสำนักงานแห่งใหญ่ สองจุดสาม สำเนาหนังสือแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศ กรณีนิติบุคคลต่างประเทศขอเปลี่ยนแปลงผู้จัดการสาขาในประเทศ สองจุดสี่ สำเนาหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อตัว และชื่อสกุล สองจุดห้า หนังสือมอบอำนาจ การจดทะเบียนเลิก มีเอกสารดังนี้ หนึ่ง คำขอจดทะเบียนแบบ ทพ สอง หลักฐานประกอบคำขอ สองจุดหนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวของผู้ประกอบพาณิชยกิจ หรือทายาทที่ยื่นคำขอแทน หรือหุ้นส่วนผู้จัดการ หรือผู้รับผิดชอบดำเนินการในประเทศไทย กรณีเป็นนิติบุคคลต่างประเทศ ซึ่งรับรองความถูกต้องโดยเจ้าของบัตรประจำตัว สองจุดสอง ใบทะเบียนพาณิชย์ สองจุดสาม หนังสือรับฝากบัญชี และเอกสารประกอบการลงบัญชี ในกรณีเป็นนิติบุคคล สองจุดสี่ หนังสือมอบอำนาจ สองจุดห้า สำเนาใบมรณบัตรของผู้ประกอบพาณิชยกิจ กรณีถึงแก่กรรม สองจุดหก สำเนาหลักฐานแสดงความเป็นทายาทของทายาทผู้ลงชื่อแทนผู้ประกอบพาณิชยกิจ ซึ่งถึงแก่กรรม
สถานที่จดทะเบียนและกำหนดระยะเวลาการจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ส่วนจดทะเบียนธุรกิจกลาง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนนทบุรี หรือสำนักงานบริการจดทะเบียนธุรกิจทั้งเจ็ดแห่ง สอง จังหวัดอื่น ยื่นจดทะเบียนได้ที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัด สาม ยื่นจดทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช พาณิชยกิจที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดเป็นการเฉพาะ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขาย ให้เช่า ผลิต หรือรับจ้างผลิตแผ่นซีดี แถบบันทึก วีดิทัศน์ แผ่นวีดิทัศน์ ดีวีดี ระบบดิจิทัล เฉพาะที่เกี่ยวกับการบันเทิง สอง ขายอัญมณี หรือเครื่องประดับซึ่งประดับด้วยอัญมณี สาม ซื้อขายสินค้าหรือบริการ โดยวิธีการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบริการ อินเทอร์เน็ตให้เช่าพื้นที่ของเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย บริการเป็นตลาดกลางในการซื้อขายสินค้าหรือบริการ โดยวิธีการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สี่ การให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้อินเทอร์เน็ต ห้า การให้บริการฟังเพลงและร้องเพลงโดยคาราโอเกะ หก การให้บริการเครื่องเล่นเกม เจ็ด การให้บริการตู้เพลง แปด โรงงานแปรสภาพ แกะสลัก และการทำหัตถกรรมจากงาช้าง การค้าปลีก การค้าส่งงาช้าง และผลิตภัณฑ์จากงาช้าง กำหนดระยะเวลาการจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง การจดทะเบียนพาณิชย์ตั้งใหม่ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันเริ่มประกอบพาณิชยกิจ สอง การเปลี่ยนแปลงรายการ ต้องจดทะเบียนภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เปลี่ยนแปลง สาม เลิกประกอบพาณิชยกิจ ต้องจดทะเบียนภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เลิกประกอบพาณิชยกิจ สี่ ใบทะเบียนพาณิชย์สูญหาย ต้องยื่นขอใบแทนภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันสูญหาย
ดิฉันนางสาวภูริณี จิตติเชื้อ เลขที่ สิบสอง บทกำหนดโทษและค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง ถ้าไม่จดทะเบียน แสดงรายการเท็จ ไม่ยอมให้ถ้อยคำ ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ มีความผิดต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท กรณีไม่จดทะเบียนเป็นความผิดต่อเนื่อง ปรับอีกวันละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท จนกว่าจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าใบทะเบียนพาณิชย์สูญหาย ไม่ยื่นคำร้องขอใบรับแทน หรือไม่แสดงใบทะเบียนพาณิชย์ไว้ที่สำนักงานที่เห็นได้ง่าย ไม่จัดทำป้ายชื่อ มีความผิดปรับไม่เกิน สองร้อย บาท และถ้าเป็นความผิดต่อเนื่อง ปรับอีกวันละไม่เกิน ยี่สิบ บาท จนกว่าจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง สาม ถ้าฉ้อโกงประชาชน ปลมสินค้าทุจริต ปลอมสินค้า หรือทุจริตร้ายแรงในการประกอบการ จะถูกถอนใบทะเบียนพาณิชย์ เว้นแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะสั่งให้รับจดทะเบียนพาณิชย์ สี่ ถ้าถูกสั่งถอนใบทะเบียนพาณิชย์แล้วฝ่าฝืนประกอบกิจการต่อไป มีความผิดต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ การขอดำเนินการตามพรบทะเบียนพาณิชย์ จดทะเบียนพาณิชย์ตั้งใหม่ ห้าสิบ บาท จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงรายการจดทะเบียนครั้งละ ยี่สิบ บาท จดทะเบียนเลิกประกอบพาณิชยกิจ ยี่สิบ บาท ขอให้ออกใบแทนใบทะเบียนพาณิชย์ฉบับละ สามสิบ บาท ขอตรวจเอกสารของผู้ประกอบพาณิชยกิจรายหนึ่งครั้งละ ยี่สิบ บาท ขอคัดสำเนาและรับรองสำเนาเอกสารของผู้ประกอบพาณิชยกิจรายหนึ่งฉบับละ สามสิบ บาท
ดิฉัน นางสาวศรัณญา ปานเกิด เลขที่สิบแปด การจดทะเบียนผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ เป็นหน่วยงานที่ได้รับผิดชอบการส่งเสริมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และกระตุ้นให้ผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มาจดทะเบียนและออกเครื่องหมายรับรองจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ให้แก่ผู้ประกอบการ สอง กระทรวงพาณิชย์ได้ถ่ายโอนอำนาจจดทะเบียนพาณิชย์ไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดแล้ว โดยยังเป็นผู้รักษากฎหมาย พรบพาณิชย์ พ ศ ส สี่เก้าเก้า กำกับดูแลด้านนโยบายการจดทะเบียนพาณิชย์ และเป็นศูนย์กลางข้อมูลทะเบียนพาณิชย์ทั่วประเทศ แนวทางปฏิบัติการจดทะเบียนประกอบพาณิชยกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การยื่นคำขอจดทะเบียน หนึ่งคำขอต่อหนึ่งเว็บไซต์ หรือร้านค้าออนไลน์ ไม่ใช่ผ่านเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือให้ข้อมูลเท่านั้น โดยไม่สามารถซื้อขายผ่านทางเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์นั้นๆ ต้องมีร้านค้าออนไลน์แล้ว โดยมิใช่มีแต่ชื่อเว็บไซต์หรือชื่อร้านค้า การซื้อขายสินค้าบริการผ่านทางเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก ที่เป็นการทำการค้าโดยปกติถือเป็นการซื้อขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ และนำเลขทะเบียนแสดงบนหน้าร้านค้าออนไลน์ เป็นร้านค้าหรือประกอบการพาณิชย์กิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สี่ ประเภทที่กฎหมายกำหนด กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายรับรองการจดทะเบียนพาณิชย์ดิจิทัล เฉพาะร้านค้าออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์และมีโดเมนเนมเป็นของตัวเอง ไม่รวมสื่อออนไลน์
ดิฉัน นางสาวอวิกา ภูนุช เลขที่ สามสิบสอง เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้าหมายถึง ภาพวาด ภาพถ่าย ภาพประดิษฐ์ ตรา ชื่อ คำ ข้อความ ตัวหนังสือ ตัวเลข ลายมือชื่อ กลุ่มของสี รูปร่าง หรือรูปทรงของวัตถุหรือสิ่งเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกัน เจ้าของเครื่องหมายการค้า ต้องนำเครื่องหมายการค้าที่คิดขึ้นไปจดทะเบียนก่อน จึงได้รับความคุ้มครอง พรบเครื่องหมายการค้าจะมีอายุความคุ้มครอง สิบ ปี เมื่อครบกำหนดสามารถที่จะต่ออายุได้เป็นคราว คราวละ สิบ ปี ประเภทเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้า เป็นเครื่องหมายที่ใช้หรือจะใช้เกี่ยวกับสินค้าเพื่อแสดงสินค้าที่ใช้เครื่องหมายนั้น แตกต่างกับสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้าของผู้อื่น เครื่องหมายบริการ เป็นเครื่องหมายที่ใช้หรือจะใช้ที่เกี่ยวข้องกับการบริการ เพื่อแสดงว่าการบริการที่ใช้เครื่องหมายนั้น แตกต่างกับการบริการที่ใช้เครื่องหมายการบริการของผู้อื่น เครื่องหมายรับรอง เป็นเครื่องหมายที่เจ้าของเครื่องรับรองใช้ เพื่อรับรองเกี่ยวกับแหล่งกำเนิด ส่วนประกอบ วิธีการผลิต คุณภาพของสินค้าหรือบริการนั้น เครื่องหมายร่วม เป็นเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายบริการที่ใช้ หรือจะใช้โดยบริษัทหรือวิสาหกิจในกลุ่มเดียวกัน หรือโดยสมาชิกของสมาคม สหกรณ์ สหภาพ สมาพันธ์ กลุ่มบุคคล หรือองค์กรอื่นใด